ตามคำเรียกร้องของน้องๆทุกคนนะครับที่บอกว่าอยากให้เอาบิ๊กไบค์กับวิบากมาแข่งกันอีกนะครับวันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับทิกเกอร์โชว์ครับผม วันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมมาให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก็คือการแว้นรถแข่งกันครับพี่ๆโดยกติกาในการแข่งขันนะครับพี่ๆเราจะแบ่งออกกันเป็นสามทีมนะครับ โดยพี่วาขี่สกูตเตอร์ แล้วก็เหลือพี่สมโชคกับพี่ลีโอนะครับเดี๋ยวแล้วก็ทิกเกอร์กับไลออนนะทิกเกอร์กับไลออนนะครับจะเป่ายิงฉุบแล้วก็เลือกคู่สองคนนี้นะครับ ว่าจะเลือกใครนะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แล้วเรียกใคร ใครอ้วนกว่าดูได้เลยใครอ้วนกว่า เอาพี่โอก็ได้อ่ะพี่โอ โอเคครับ ตอนนี้เลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไลออนจะอยู่กับพี่ลีโอทิกเกอร์จะอยู่กับพี่สมโชคนะครับพี่พี่ๆแล้วก็พี่วาจะอยู่คนเดียวนะครับ เดียวหัวใจเลย
หวานเลี้ยวหวานเลี้ยว เลิกแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วตอนนี้วามาแล้วครับ สมโชคกับลีโอยังมาไม่ถึงเลย <laughs> โย่ รถไฟฟ้ามาแล้ว
สิบสองครับทุกคน ไว้เขาเลยอ่ะ
เฮ้ยเกมเกมพลิกเกมพลิกครับเกมพลิก เอามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงมามา แก้ตัวแก้ตัวอีกรอบนึง
ขับขับไปหาแล้วแคลิเกอร์ใช่ป่ะ
ใช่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  เอาแล้วครับรอบนี้แก้ตัวครับขอแก้ตัวหน่อย โอเคครับพร้อมนักกีฬาพร้อม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว สมโชคนำอยู่เล็กน้อยครับลีโอไล่โอ้โหตอนนี้รถไฟฟ้าตามหลังมาแล้วครับ แต่ที่ได้เปรียบครับได้เปรียบคือวามาคนเดียวครับเลี้ยวก่อนแล้วรถไฟฟ้าเลี้ยวก่อนครับมาแล้วมาแล้วครับ รถไฟฟ้าทิ้งเลย ทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ตามมาด้วยทิกเกอร์ครับ ทิกเกอร์ไล่มาแล้วจะทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าครับทันหรือเปล่าไม่ทันครับ โอ้
โอ้พี่
ไม่ทันไม่ทัน
เมื่อกี้ทิกเกอร์บิดบิดสุดแล้วแล้วมันวืดอย่างเงี้ยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันน้ำมันลงไม่สะดวก
ทิกเกอร์ยังไม่ถึงเส้น
<laughs> ถึงแล้วนู่นเส้นอยู่ตรงนู้นสรุปนะครับสรุปเป็นจอห์นนี่วานะครับจอห์นนี่วาชนะไปทั้งสอง race เลยนะครับมาแล้วครับผู้เข้าแข่งขันทีมทั้งทิกเกอร์ไลออน
โอ้ไม่ได้เหนื่อยนะครับเหนื่อยตอนลุ้นนี่แหละ
<laughs> ลุ้นลุ้นจัดครับลุ้นจัด
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาสกูตเตอร์แข่ง
แล้วแล้วเอาเอาอะไร
เอาวิบากกับนี่เป็นเขาเรียกอะไรวิ่งเปรี้ยวอ่ะ
วางเป็นกรรมการเลย
เออวางไปเป็นกรรมการ
เอออ่ะอ่ะวา เดี๋ยวให้ให้จอห์นนี่วานะครับไปเป็นกรรมการมารถไฟฟ้าเป็นกรรมการแล้วหลังจากที่ชนะไปแล้วสองแมตช์เลยนะครับ
สำหรับกติกาในการแข่งขันรอบที่สองนะครับก็คือพี่สมโชคกับพี่ลีโอนะครับต้องวิ่งมาสตาร์ทรถให้ทิกเกอร์กับไลออนนะครับและให้วิ่งไปถึงกรรมการถ้ากรรมการยกมือใครก่อนนะครับรถก็บิดออกไปได้เลยนะครับ
เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับทิกเกอร์พร้อม
พร้อมครับ
ไลออนพร้อม
พร้อมค่ะ
ลีโอพร้อม สมโชค โอเคฟังเสียง สามสองหนึ่งวิ่งเลยมาแล้วครับมาแล้ว
สตาร์ทสตาร์ท
เร็ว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  ไปแล้วสมโชควิ่งก่อนแล้วครับตามไปด้วยลีโอครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
เอาแล้ว
ไปแล้ว
โชคเปลี่ยนแล้วโชคเปลี่ยน เปลี่ยนดิเปลี่ยนวนเร็วเร็ว ดับดับทั้งคู่ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วโชค
ตอนนี้กลับรถเรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้ว ลีโอมาแล้วครับลีโอ โอ้ ลีโอมาชิวเลยครับรอบนี้ ลีโอมาชิวเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสมโยมาแล้ว
สมโชคเพิ่งจะมานะครับสมโชค โอ้โห พลาดเลยทิกเกอร์อุตส่าห์นำไปครับ ตอนเปลี่ยนตอนเปลี่ยนนี่พลาดตรงสมโชคครับสมโชคกลับรถช้าไปหน่อยครับ และสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นทีมของลีโอนะครับชนะไปในรอบที่สอง
พี่สมโชคช้านำมาอย่างดีเลย
สมโชคกลับรถช้าไง
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายของไลออน
เอาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ในการแข่งแข่งสามคันก็เป็นของจอห์นนี่วานะครับ ชนะไปทั้งสองสองสนามแล้วก็มาถึงในการแข่งขันวิบากกับ
รอบที่สอง
บิ๊กไบค์นะครับ ก็เป็นทีมของไลออนนะครับ ชนะไป
ทีมทิกเกอร์แพ้
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์แพ้ทิกเกอร์แพ้ อ่ะวันนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ กลับมาตามคำเรียกร้องของน้องๆทุกคนนะครับ ที่บอกว่าอยากให้เอาบิ๊กไบค์กับวิบากมาแข่งกันอีกนะครับ วันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราใหม่นะครับในรายการทิกเกอร์โชว์นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย